โอ้ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ Pop Mart แล้ว โอ้ยเราก็กำลังรอต่อคิวที่จะซื้อฮิโรโนะนะคะ นี่โอ้แถวก็ยาวเหมือนกันวันนี้วันอาทิตย์ก็มีคนเยอะเหมือนกันนะคะ ตอนนี้มันเป็น walk in อย่างเดียวเนาะก็ รอไปเรื่อยๆค่ะ เขาบอกไม่นานเท่าไหร่ค่ะ ตอนนี้เราก็ กำลัง เข้ามาในห้างแล้วนะคะ หลังจากที่เราเข้าแถวอยู่ข้างนอก เดี๋ยวเราต้องเอาบัตรประชาชนนะคะมา แลกคิวอีกทีหนึ่ง อันที่จริงวันนี้เราถือว่าเราโชคดีมากนะ เรา walk in แล้วเรารอไม่นานนะ แค่ครึ่งชั่วโมง ปกติคนอื่นเขาจะนานกว่านี้นะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ที่1 ตุลา เดี๋ยวเก็บบรรยากาศข้างในมาให้ดูค่ะทุกคน ที่เรา อยู่ข้างในนานไหมคะ
ครึ่งชั่วโมงค่ะ
ได้คนละครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะ อ๋อ นี่ได้มาแล้ว น่ารักมาก เดี๋ยวดูนะคะ วันนี้เราจะซื้ออะไรได้บ้าง เพราะวันนี้เราจะมาเอาน้องฮิโรโนะกลับบ้านนะคะ อีกแป๊บเดียวก็จะถึงคิวของเราได้เข้าไปแล้วนี่ โอ้ยไม่รู้จะซื้ออะไรเลยอะของน่ารักเยอะมาก
ก็มีแอสโตรนะครับ มี อันนี้หมดแล้ว มีอันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ แต่ว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็นแล้วข้างนอกเขาก็เริ่มมีขายแล้วนะครับ แต่ว่าของเราเพิ่งเข้ามานะครับ มอลลี่กับอาณาจักรมอลลี่ทั้ง island นะคะ โดนตีเมืองไปเรียบร้อยแล้วค่ะหมดแล้วนะครับ โดนยึดเมืองไปแล้วนะครับประเทศอื่นเอาไปแล้ว
อดจ้า อดจ้า นี่มาแล้ว ไปแล้วช้อปปิ้งกันเถอะ โอ้โหมีแต่ตัวน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอะ ใครดูแล้วรู้จักตัวไหนคอมเมนต์บอกเราด้วยนะ บางตัวเราก็ไม่รู้จักอ่ะเนี่ย ตัวที่ชอบเลย น้องน่ารักมากโซเอาอ่ะอดเลย เห็นไหมข้างหลังเราน้องมอลลี่ น่ารักมากๆมาเดินดูเรื่อยๆโอ้คือแบบอาณาจักรมากอะดูดิโหคือนี่คือความสุขเลยนะ คนที่ชอบ art toy นี่คือแบบมันเยอะมากจริงๆ โอ้ นี่นี่นี่เดี๋ยวมีโซนนี้ด้วย เดี๋ยวให้ดูโซนนี้ เหลือแค่ซีรีส์มีมแล้วอะเดเนี่ย เต็มเลย เดี๋ยวเราจะลองสุ่มไปแล้วกัน เพราะว่าซีรีส์นี้เรายังไม่มีเนาะ เราจะไม่ซื้อยกเซตนะคะ เราสายท้าทายเราอยากสุ่มไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะมาที่นี่อีกเรื่อยๆนะคะ แต่เราอะอยากได้น้องคนนั้นน่ะนั่นน่ะน่ะนี่เลยนี่เลยที่แบบเล่นโทรศัพท์เดี๋ยวดูนะว่าเราจะได้ไหมเนี่ยเราได้นะอ่ะนี่ มา เรามาสุ่มกันเถอะโอ้ยตื่นเต้นจังเลย จะได้ตัวที่คิดไว้ไหม เวลาสุ่มแล้วไม่ยกเซตเนี่ยมันตื่นเต้นอย่างนี้นี่เองนะ <laughs> อ่ะหนึ่งสองสามอยู่ไหนลูกอยู่ไหน เอาตัว secret มาเลยก็ได้นะอ่ะอันนี้แล้วกัน <laughs> นี่ไปน้องฮิโรโนะกลับบ้านเรากันเถอะลูก เราโดนน้อง Skullpanda ตก เดี๋ยวเราจะซื้อน้องกลับไปด้วยหนึ่งตัวคอลเลกชันนี้เลยเราว่าน่ารักดีอ่ะ เดี๋ยวเราจะลองสุ่มดูนะ สักอันหนึ่งอยากได้ตัวเนี้ย ตัวที่ดูเป็นราชินีเนี่ยสั่งการเนี่ย เดี๋ยวดูดิซิว่าเราสุ่มแล้วเราจะได้ไหมมา ลองหนึ่งสุ่มเอานี้แล้วกัน นี่น้อง Skullpanda เราโดนน้องตก เราตั้งใจมาซื้อน้องฮิโรโนะแต่เราเจอ Skullpanda ตกซะแล้วจัดไปหนึ่งกล่อง นอกจากฮิโรโนะเราก็ชอบน้องมอลลี่มากๆเหมือนกัน ก็คิดว่าจะลองสะสมสักตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้นี่ไงดูดิ แต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่ามันโซเอาหมดแล้วคิดตังค์กันเถอะ เราได้ Skullpanda มาหนึ่งนะ แล้วก็ฮิโรโนะหนึ่งนะ เราอยากได้มอลลี่แต่วันนี้ไม่มีโซเอาเดี๋ยววันหลังค่อยมาดูใหม่แล้วกันเนอะไปคิดตังค์นี่เห็นไหมใครนี่น้องฮิโรโนะนี่ซื้อมาแล้ว แกะกล่องสุ่มหน้า Pop Mart เลย นี่ เริ่มตัวแรกก่อนเลยฮิโรโนะที่นี้นะ เรายังไม่มีก็เดี๋ยวเราแกะ ซองเขาสวยมากเลยอ่ะ ดูดิ นี่ เฮ้ย นี่ เฮ้ย ตัวนี้น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย นักโทษ นี่ทะเลทราย เอ้ย น่ารักน่ารัก ถึงจะไม่ใช่ตัวที่เราเลือกแต่ไม่เป็นไรนะ แป๊บนึงนะ มีอะไรเนี่ย ไม่มีละ นี่น้อง นี่เลย โอ้ น่ารักมาก และนี่คือการ์ดของน้อง รู้สึกว่าเราโดนน้อง Skullpanda ตก เพราะฉะนั้นเราก็เลยลองหยิบน้องมาหนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะเราได้ตัวไหน เพราะจริงๆแล้วอะตัวไหนก็น่ารักหมดเนาะซีรีส์นี้ ซีรีส์นี้ Everyday Wonderland เดี๋ยวดูนะว่ามันน่ารักแค่ไหน เฮ้ย มันจะใช่ตัวที่เราบอกว่าเราอยากได้หรือเปล่านะ ถ้าได้นี่คือแบบ เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย ได้ตัวที่เราอยากได้พอดีเลย นี่คือราชินีตัวนี้ไงที่เราบอกว่าเราได้ตัวนี้มาก โอ้โห เราได้จริงๆด้วยอ่ะ โอ้โห โคตรโชคดีเลย น่ารักมาก ความน่ารักของน้อง น้องมีหัวใจด้วย เห็นป่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไป ใส่ลงไป เฮ้ย ฟุ้งฟิ้ง ตายแล้ว สงสัยเราจะต้องซื้อเพิ่มซะแล้วน้อง Skullpanda ซีรีส์นี้ โอ้ยน้องน่ารักมาก น้องให้แบบตัวที่เราเลือกเลยอ่ะ มีการ์ด ลืมการ์ด นี่การ์ดเขา ก็เดี๋ยวงวดหน้านะคะ เราต้องกลับมาที่ Pop Mart อีกแล้ว เพื่อที่จะมาตามหาน้องฮิโรโนะต่อนะคะสำหรับวันนี้ก็สนุกมากเลยค่ะกับ Pop Mart ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ใครยังไม่มาเนี่ยมาได้เลยนะ เดี๋ยวนี้ต่อคิวไม่ได้นานมากแล้วด้วย โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย